คะพบกันเวลาดีสี่ทุ่มครึ่งนะคะกับรายการคนไทยหายจน รายการที่จะให้คุณผู้ชมได้คิดทันข่าว รู้ทันคนไม่อับจนสติปัญญานะคะ วันนี้ดิฉันสุภรัตน์นาคบุญนำรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ และสำหรับแขกประจำนะคะหรือว่าผู้ร่วมรายการเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ก็หนีไปไหนไม่ได้นะคะ ก็คือพระราชธรรมนิเทศ หรือว่าพระพยอมกัลยาโนนั่นเองที่ท่านจะมาร่วมสนทนากับเราเป็นประจำทุกสัปดาห์ และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นบุคคลที่เป็นนักธุรกิจนักการตลาด นอกจากจะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยชื่อเสียงแล้ว ก็ยังคิดทำธุรกิจเพื่อสังคมด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณตันภาสกรนทีค่ะ มาพบกับคุณตันกันเลยนะคะ รวมถึงผู้ร่วมรายการประจำทุกสัปดาห์หลวงพ่อพยอมกัลยาโนค่ะนมัสการหลวงพ่อค่ะสวัสดีคุณ
เจริญพร
นมัสการหลวงพ่อครับสวัสดีครับ
ตันค่ะ ค่ะ ปกติแล้ว
เอ๊ะนี่ใช่ตันตัวจริงหรือเปล่า
คะ
ตัวจริงครับ
แล้วหมวกไปไหนอ่ะ
ใส่หมวกได้ไหมนะครับ
ได้
อ๋อปกติคุณ
ได้
เห็นมีทุก
ตันนี่ต้องมีหมวก
อ่ะ
อ่าใช่นี่ถือว่ารายการไม่ใช่
นะคะ
แล้วทำไมแล้วนอกรายการใส่ไม่ได้เหรอครับ
เข้าวัดด้วย ก็ได้
อ๋ออย่างนี้ดูดูเหมาะเลยนะคะ
ผมผมก็ยังงงอยู่ฮะ
โอ้ถ้าใส่แล้วมันรักษา ภาพลักษณ์คุณตันไว้ด้วย
โอเคครับ
ค่ะเป็น image ไปแล้วนะคะว่า
ขอบคุณมากครับ
เออ
จะต้องใส่หมวกค่ะ ทีนี้คุณตันคะเดี๋ยวต้องถามก่อนเลย เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมโดนกันหมดทั่วหน้าเลยนะคะ หลวงพ่อที่วัดนี่ก็โอ้โหทราบว่า
หมดไปร้อยล้านพอ
ท่วมไม่ร้อยล้านคุณตันนะ
หัวอกเดียวกันของ
ใช่
โอ
ผม
หัวอกอันเดียวกัน
เดียวกัน
ของผมหลายพันครับหลายพันล้านเลยครับโรงงาน
อืม
พันล้านเลยเหรอคะ
โรงงานทั้งหมด สามพันห้าร้อย ล้านเฉพาะเครื่องจักร
อืม
สองพัน ล้านแต่ตัวโรงงานคงเสียหายน้อยแต่เครื่องจักร
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องทิ้ง
โอ้ค่ะ
ครับเป็นเครื่องจักร high ยีน high speed high technology ซ่อมไม่ได้อะแทบจะทิ้งเกือบหมดเนี่ย
ค่ะ ทิ้งเกือบหมดเลย
เกิดอาการวูบบ้างไหม
เอ่อบอกตรงๆแวบหนึ่ง
แวบเดียว
แวบเดียวฮะเอ่อถ้า
อ้าว
สิบ สิบนาทีสิบห้านาทีแล้วก็ก็ถือว่ามันก็ผ่านไปแล้ว
อ้าว ใช่ใช่
อืม
เออไม่ไม่ไม่อยู่กับเป็นคนที่ไม่เสียดายกับความทุกข์
อืม
ค่ะ
เอ่อปล่อยไปเลยฮะความทุกข์อย่าไปเสียดายฮะมันก็ผ่านมันทุกข์ก็ไม่เกิดไปอยู่อะไร
ใช่
ค่ะ
มันก็มันก็เท่าเดิมแหละฮะอย่างนั้นจริงๆแล้ว
โอ้ถ้าคิดอย่างคุณตันได้เนี่ยนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
เรียกว่าสามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้ชีวิตต่อได้
นี่คือนักธุรกิจผู้ประกอบด้วยคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ครับ
<laughs> หลวงพ่อของคุณตานี่เครื่องจักรต่างๆยังหาใหม่ได้ของหลวงพ่อนี่ต้นหมากรากไม้นี่เสียหายไปเยอะนะ
แม่มัน ทุเรียนเนี่ยตกลูกแล้ว สองสามปีสี่ร้อยต้นแล้วพันธุ์ดีๆทั้งนั้นเลย
โอ
หลง้ลับแลหลิวลับแลพวงมณีก้านยาวหมอนทอง
อืม ตกลูกแล้วด้วย
ตกลูกแล้วด้วย
อ่า
ปรากฏว่าไปหมดเลยไม่เหลือแม้แต่ต้น
ก็เรียกว่าก็เสียหายกันหมดนะคะ
ครับ
ตัวตัวเองก็ทั่วเหมือนกันแต่ว่านี่แหละค่ะผู้ชายที่ชื่อตันภาสกรนทีนะคะออกมาให้สัมภาษณ์นะคะผ่านทางสื่อว่าเสียหายไปเราก็สร้างใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นข้อคิด
ใช่
ดีๆในการที่จะทำให้คนที่เสียหายเนี่ย
โดยเฉพาะคนไม่เสียดายความทุกข์สลัดไปเลย
หมดไปตั้งเป็นพันๆล้านนะคะก็ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อ
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกเสียอย่างเดียว
ค่ะ
เสียแต่ของ
เสียดายของ
อารมณ์นิสัยใจคอไม่เสียเนี่ยเดี๋ยวฟื้นได้
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวชีวิตของคุณตันวันนี้เราจะมากระเทาะเจาะลึกกันเลยเอาตั้งแต่แรกเลยนะคะมีคำพูดหรือว่าวลีที่คุณตันเนี่ยพูดออกมา ว่ารูปไม่หล่อพ่อก็ไม่รวยเรียนก็ไม่เก่งณตรงนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าที่บอกว่าขี้เกียจเรียนเนี่ยแล้วเป็นเพราะอะไรอะคะ
ผมว่าคือเป็นข้ออ้าง นะครับจริงๆแล้วอาจจะโง่ก็ได้นะ <laughs> ไม่ได้มีพรสวรรค์ในทางเรียนแล้วก็ไม่ชอบเรียนแต่สมัยก่อนก็โทษโรงเรียนเก่าครูแก่ก็โทษนู่นโทษนี่คือจริงๆแล้วตัวเองอาจจะ อาจจะค้นพบตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองไม่ชอบคือคนเรามันไม่มีอะไรถูกกับผิดนะครับ
ค่ะ
คือลึกๆข้างในผมอะอย่าอย่าจะทำงานอย่าจะทำธุรกิจ
อืม
แล้วเคยใจเราไปทางหนึ่งและอีกทางหนึ่ง
ความรู้สึกตอนนั้นอยู่ชั้นอะไรคะชั้นประถมชั้นมัธยมหรือว่ายังไง
ก็ก็ตอนที่เอ่อตอนที่หนักที่สุดเคยมสาม
ค่ะ
เคยตอนนั้นที่ที่ผมตัดสินใจเลิกเลยไม่ไม่เรียนแล้วเพราะไปทำงานคือตอนนั้นมันมันมันทุกด้านอ่ะเคยหนึ่งเป็นคนที่เรียนไม่เก่งส่วนลูกไม่หล่อมันก็ไม่หล่อเคยพอดีสิวเยอะ
ค่ะ อ๋อตอนนั้นวัยรุ่นสิวเยอะ
แต่ตอนแต่แต่ตอนที่แบบเราเริ่มโตเป็นวัยรุ่นอายุสิบกว่าเนี่ย
ค่ะ
เคยช่วงนั้นมันมันเริ่มมันเริ่มเหมือนกับเด็กวัยรุ่นมันเริ่มมีคบผู้หญิงมีเป็นกลุ่มเราจะรู้สึกน้อยใจเคยไม่มีใครไปกินข้าวกับผมเลย
อ่า อืม
ไม่มีใครไปดูหนังกับผมถ้าสมมติว่าเขาจะไปดูหนังผมไปด้วยปุ๊บเขาเลิก
ค่ะ
เนี่ยมันมันก็เป็นปมด้อยข้างในเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นส่วนเกินของสังคมใช่ไหม
อ๋อก็เลยคิดว่าต้องทำงานดีกว่า
มันมันมีทางเดียวที่ผมค้นพบตัวเองเคยทุกครั้งที่ปิดเทอมผมผมชอบไปทำงานจะไปล้างจานจะไปกวาดขี้ไก่ไปเลี้ยงหมูเชื่อไหมว่าขี้ไก่ยังหอมเลย
ไม่ไม่ต้องเรียนละ อืม อืม
ถ้าเราชอบอ่ะเรารักที่จะ
นี่
เออ
ทำอ่ะ
ตรงกับที่อาตมาทำตอนนี้นะโรงเรียนปิดเทอมเนี่ยอาตมาเปิดโอกาสให้เด็กชาวป่าชาวป่าชาวเขามาทำงานที่วัดแล้วก็ให้สตังค์
ค่ะ ค่ะ
บางคนที่ทำไปทำมาฉลาด จากงานเนี่ยได้เยอะเลยมันมีพุทธภาษิตบทหนึ่งนะปัญญาย่อมเกิดแก่คนผู้หมั่นประกอบ
อืม แต่ว่าพูดถึงเรื่องของหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเด็กวัยรุ่นเนี่ยบางคนก็น้อยใจอาจจะมีความคิดว่าแหม ชีวิตฉันทำไมเกิดมาแล้วหน้าไม่หล่อไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นมีบอกว่าคุณตันเคยคิดถึงขนาด คิดสั้นเลยจริงหรือเปล่าคะ
จริงจริงจริงก็เคยเคยเคยเมื่อมีมีเด็กคนไม่อยากไปกับเราเราก็ไปคิดเองคิดเองอ่ะพูดเองเออเองคิดเอาเองว่า เอ๊ะถ้าวันหนึ่งผมเก็บตังค์แล้วจะพาเขาไปเลี้ยงเนี่ย เขาน่าจะไปกับผมก็เลยแบบ เด็กๆเนี่ยเปิดน้ำก๊อกกินตอนเที่ยงคือไม่ได้กินข้าวอ่ะ
อืม
อัดน้ำก๊อกประปากินให้อิ่มแป๊บเดียวก็หิวแล้วนะแต่ยอมอดทนเพื่อเก็บเศษตังค์อ่ะเล็กๆน้อยๆได้เงินแล้วบอกบอกเพื่อนว่าเอาเงี้ยวันนี้จะไปกินข้าวผมเป็นคนเลี้ยง
อืม
แต่ไม่มีใครไปนาทีนั้นมันแวบขึ้นมาปุ๊บอ่ะ
อืม
อย่าตายแล้วเกิดใหม่อะไรเงี้ย แต่
อ๋อ
มันไม่ใช่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบแวบมาปุ๊บ บังเอิญเอ่อผมเคยอ่านหนังสือเรียกว่าหนังสือเล่มนี้ช่วยชีวิตผมเลยหนังสือเล่มนี้เป็นของเติ้งเสี่ยวผิงมีประโยคประโยคนึงเขียนไว้ว่า แมวจับหนูได้ สีสีหมายถึงขนสีอะไรก็เคยแมว
แล้วสีอะไรอ่า
ความหมายของหนังสือเนี่ยมันมีหลากหลายแต่ว่าผมมาตีความหมายว่าชีวิตของเราประสบความสำเร็จได้หลายวิธี
ก็จับหนูได้เหมือนกันค่ะ
หล่อก็ประสบความสำเร็จได้ได้เมียรวยๆนะ พ่อรวยก็ประสบความสำเร็จได้มีทุนเยอะเรียนเก่งก็มีปัญญาก็ประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
แต่ในเมื่อแมวจับหนูได้สีชมพูสีเขียวสีม่วง ก็ประสบก็ถือว่าเป็นแมวที่ดีผมก็ไปตีความหมายว่าถ้าผมไม่หล่อไม่รวยเรียนไม่เก่งแต่ถ้าผมทำธุรกิจประสบความสำเร็จมันก็เคยความสำเร็จ
ค่ะ
ผมผมถึงเชื่อแนวทางนี้ทิ้งเรียนไปหาความสำเร็จไปทำงานแล้ว
อืม
แหมตรงนี้ขอเสริมให้นิดนึงเขาบอกว่าชีวิตคนจะก้าวหน้าเหนือคนอื่นได้เนี่ยมีสามอย่างหนึ่งชาติตระกูลสูง
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ค่ะ
สองการศึกษาสูง
ค่ะ
สามความเพียรพยายามสูง คนนี้เขาพลาดสอง แต่เขาได้หนึ่งคือความเพียรพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างที่เขาชอบ
ด้วยความเพียรพยายาม ค่ะ
แล้วพยายามอย่างสูง
ค่ะ
ถ้าไม่สูงไม่สำเร็จด้วย
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนในโรงเรียนไม่ได้ตั้งใจเรียน แต่ก็เรียนรู้จากประสบการณ์จริงในการทำงาน
ครับ
อันนี้ให้อะไรของคุณตันบ้างคะ
ก็ทำงาน ทำงานมันก็เมื่อผมทิ้งเรียนไปทำงานเนี่ยคือเป้าหมายผมชัดเจนคือผมต้องการประสบความสำเร็จคือเด็กๆนี้เป็นคนที่จินตนาการสารพัดนะคือคือเราดูหนังอะหนังจีนเวลาสู้ไม่ได้พวกเขาต้องเข้าวัดเซาหลิน
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเคยผมเอาแนวคิดอย่างนี้เลย
อืม
เคยสู้ไม่ได้ใช่ไหมผมผมจะไปเข้าวัดเซาหลินและอีกสิบปีจะมาเจอเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
อืม
เหมือนในหนังเลยเคยเคยเด็กอะ
โอ้ นี่เรียนรู้ประสบการณ์จากจากหนังนะ
เออหนังจากธรรมชาติในรอบตัวเรานั่นนะ
ค่ะ
นี่
เคยผมจริง
มันมีคนตั้งคำถามว่าอาจารย์สอนเราในมหาลัยกับงานสอนเราในที่ทำงานอย่างไหนได้ความจัดเจนเชี่ยวชาญมีทักษะสูงกว่ากัน อันนี้ได้จากที่ทำงาน
อืมค่ะ
จนมีทักษะ
ค่ะ
คิด
จริงๆจริงๆมันมันมันมีประโยชน์ทั้งสองอย่างนะเพียงแต่ว่าแบบไหนมาใช้ตอนไหนเฉยๆ
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าพื้นฐานดีอันนี้ก็อยากจะบอกเอ่อเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยอย่าอย่าไปมองอย่าไปดูดูถูกว่าเอ่อเรียนหนังสือไม่ดีนะครับการหนังสือพื้นฐานสำคัญกว่าอย่าเรียนแบบผม
อืม
ค่ะ
ผมผมนี่มันลำบากกว่าคนอื่นสามเท่า
ประเภทเรียนรัฐอาจจะได้ไม่กี่คน
อ่าเอ่อของผมมันเราต้องทำงานทุ่มเทสามเท่าแต่ถ้าเราพื้นฐานดีแล้วเรา
ค่ะ
ค่อยไปหาประสบการณ์เนี่ยเราจะเราจะได้เปรียบกว่า
ค่ะ เรียกว่าการเรียนเนี่ย เรียนทั้งในระบบทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียนก็ต้อง
ใช่
ได้ทั้งสองอย่างวิชาการและประสบการณ์
ควบคู่กันไปทั้งสองอย่างนะคะ ค่ะทีนี้พูดถึงตอนที่คุณตาทำงานตอนเด็กๆเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยคิดไหมคะว่าอยากจะเก็บตังค์ให้ได้สักเท่าไหร่
ต้องบอกเลยนะณตอนนั้นเคย ครอบครัวผมไม่มีบ้านเลย เคยอยู่ในบ้านเช่าไม่มีรถเก๋งแม้แต่คันหนึ่งเงินทุกอย่างมันก็เหมือนกับเดือนต่อเดือนอ่ะเคยเราไม่เคยรู้สึกมีเงินฝากเรารู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ชีวิตเราไม่ไม่ไม่เลยไม่ปลอดภัยเลย
เหมือนเริ่มจากศูนย์เลย
มีความรู้สึก เออ แบบว่าพรุ่งนี้
หรือติดลบด้วย
พรุ่งนี้ยังไงยังไม่รู้อะพรุ่งนี้จะเดือนหน้าจะมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านหรือเปล่าปีหน้าจะมีเงินเรียนหนังสือเปล่ามันมันยังไม่มีคำตอบให้นะ
<chuckles> ค่ะ อืม
และไอ้ความคิดว่าค้าขายดีกว่าเรียนหนังสือเนี่ยมันเกิดคิดได้ยังไง
จนกว่าถึงปีหน้า ก็เนี่ยจากจากที่เราไปไปทำงานตอนปิดเทอมเนี่ยเราจะมองพบว่าคนเราบางทีมันจะบอกว่าถ้าอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบหรือตัวเองใช่เนี่ย มันแป๊บเดียวเรารู้สึกว่าเราเอาง่ายเราหาทางออกได้อะเวลาเจอปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ในในฉันทะ ในเขาเรียกอิทธิบาท ทำที่ทำให้คนทำสำเร็จเนี่ยข้อแรกเขามาแรงคือฉันทะพอใจชื่นชอบ
ค่ะ
เอาไหมผมผมไม่ได้ถือว่าแรงนะของผมเรียกว่าบ้า อ่าทีนี้ตอนที่
<laughs>
โอ้อันนี้มันเกินกว่าแรง
ผมทำงานเนี่ย เออเคยผมเข้าข่ายพวกบ้าเคยทำทุกอย่างแล้วก็ทำแบบสุดๆอ่ะครับผมเออทุกงานเลยผมไม่เคยสนใจเงินเลยครับแต่ผมทำแล้วมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ใช้น้ำเหงื่อแทนน้ำมนต์เลย
อ่าตอนนั้นรู้สึกแบบทำแล้วแบบเออใครใครเขาชอบเราใครใครก็อยากใช้เราเพราะว่า ใช้ผมทำงานไม่ผิดพลาดคืออาจจะเป็นคนที่รักษาเวลา
ค่ะ อืม
รักษางานความสะอาด
มีความรับผิดชอบ
มีทักทายดีคือเราเราไปทางนี้ได้ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเห็นแววตัวเองเลยว่าเออถ้าผมมาทางนี้มันมีสิทธิ์รุ่งแน่
อืม อันนี้ก็คือว่าเริ่มจากใจของเราก่อนว่าเราชอบอะไร แล้วสิ่งที่คุณตันมีแตกต่างจากเด็กธรรมดาทั่วไปน่าจะเป็นเรื่องจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ การคิดนอกกรอบคิดแตกต่างจากคนอื่น
อาจจะเป็นเพราะว่าสมองเขาไม่ได้ถูกบล็อกด้วยเกมกด
อันนี้มีส่วนไหม
ด้วยคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ มอเตอร์ไซค์ไม่มีเวลาไปบิดเลยเหลือเพ่งโฟกัสไปที่เดียวคือที่งาน เลยทำให้ความแตกฉานเนี่ยมันเกิดขึ้น
ค่ะ หลวงพ่อคะคิดว่าเด็กวัยรุ่นเยาวชนเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยถ้าไปติดยึดกับอะไรมากๆนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มาคิดว่าสิ่งที่เราอาจจะไม่เก่งหรือเป็นปมด้อยของเราเนี่ย ต้องหาอะไรที่มาเติมเต็มเพื่อที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ
สิ่งที่น่าเติมที่สุดสำหรับมนุษย์ก็คือปัญญา ถ้ามนุษย์เราไม่ใช้หูใช้ตาเพิ่มพูนปัญญาเลยเนี่ยถึงแม้ไม่ได้เรียนเนี่ยแต่การไปเป็นครูพักลักจำ ไปดูเขาอย่างลูกคนจีนสมัยก่อนเนี่ยนะเขาชอบไปฝาก คนที่เขาทำอะไรธุรกิจสำเร็จ พวกนี้ก็ไปอาศัยครูพักลักจำ
ค่ะ
ใช้หูใช้ตาคอยดูคอยฟังคอยจดคอยจำ เติมเข้าไป ข้อสองก็คือต้องเติมวิริยะอุตสาหะ ถ้าถ้าปัญญาดีแต่ขี้เกียจ ก็เสร็จ เขาชอบพูดว่าทำแค่นี้ก็คุ้มกับเงินเดือนแล้วทำแค่นี้ก็คุ้มค่าแรงแล้ว
อืม
อันนี้แหละคือหนทางตันของบ้านของเมือง
ค่ะ
แต่ถ้าคนทุ่มทำไม่ยังไงทำให้เกินไว้
อืมค่ะ แต่ว่าผิดกับคนชื่อตัน
ทำให้เกิน
คือไม่ตันนะชีวิตไม่มีทางตัน
ไม่ไม่ได้ไม่ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ไม่ได้
ไม่ยอมตัน ไม่ยอมแพ้
ทะลุปลุกโปร่งมองเห็นปลายทางอยู่เรื่อย
ไม่ได้ไม่ตันครับ อ่าไม่ได้ไม่
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ กลับมาในช่วงหน้ามาติดตามชีวิตของคุณตันกันต่อค่ะ โดยเฉพาะการเจาะลึกในเรื่องราวของก้าวย่างสู่ธุรกิจนะคะ ผู้ชายคนนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด แต่ก็มีทั้งที่ประสบความสำเร็จ ทั้งที่ล้มลุกคลุกคลานนะคะ แต่ก็สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆมาได้ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
หายจน
การคนไทยหายจนนะคะ คราวนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องราวชีวิตของคุณตันภาสกรนทีกันต่อนะคะ จากชีวิตที่เริ่มต้นที่ศูนย์ค่ะของผู้ชายคนนี้ ตอนนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกนะคะ ในเรื่องราวของการทำธุรกิจนะคะ ว่าทำธุรกิจอย่างไรที่ให้ร่ำรวยทั้งเงินทองทั้งชื่อเสียงนะคะวันนี้เรามาพูดคุยกับคนรวยนะคะ คุณตันภาสกรนที
ต้องต้องต้องบอกก่อนนะไม่รวยนะครับ <laughs> ไม่รวยไม่รวยก็พอมีพอมี
ค่ะ พอมีนะคะ
แต่ต้องเรียกว่ารวยกว่าเดิมนะ
อ่าเดินรวยรวยกว่าเดิมอยู่นะฮะ
นี่ถามถามจริงๆมาเทียบดูว่าตอนรวยแล้วเนี่ยขยับมาดีขึ้นรวยมาเนี่ยมันมีความสุขสักแค่ไหนแล้วเคยแอบมีความทุกข์บ้างไหมตอนที่ ฐานะมันดีขึ้นมาแล้วเนี่ย
อ๋อผมผมเชื่อว่า <coughs> ความรวยก็มีความสุขอ่าก็เคยมีเงินแล้วก็มีความสุข บางคนจากการไม่เป็นก็มีเงินแล้วก็เป็นความทุกข์เพราะว่า ความสุขไม่ได้เป็นของผูกขาดของคนรวย
แต่คุณโชคดีนะคุณไม่ใช่คนเคยรวย
เป็นคนเคยจน
เป็นคนเคยจน
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็นความได้เปรียบ
คนเคยจนมาก่อน ค่ะ
ได้เปรียบ
การที่เราเคยจนหรือเคยลำบากอ่ะ
อืม
วันหนึ่งเรามาสบายเนี่ยเราก็จะรู้สึกง่ายแล้วเรากลับมาที่ลำบากก็ยังพอได้เรารับได้ถึงแม้กายเราจะไม่ค่อยรับนะแต่
อืม
อืม
อย่างน้อยใจเราก็รับได้
ค่ะ
อืม
นั่นเคยตรงนี้เคยเคยลำบากมาก่อนก็จะได้เปรียบ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงว่า เอ่อมีเงินแล้ว สุขไหมหรือทุกข์ไหม ผมเคยเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า เงินเหมือนเกลือ
อืม
พ่อโอเคเวลาเราทำกับข้าวนะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงอ่ะ ถึงแม้น้ำซุปเราจะต้มด้วยกระดูกแค่ไหนกันนะถ้าตราบใดที่เรายังไม่ใส่เกลือ น้ำซุปจะไม่หวานถึงแม้มันจะหวานแบบกระดูกนะมันจะไม่อร่อยเท่ากับเราใส่
อืม
อืม
เกลือนิดหน่อย
อืม
แต่ถ้าใส่เกลือเข้าไปเยอะเกินไปน้ำซุปก็เค็ม
เข้ม
เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยทุกๆคนเนี่ยอย่าไปปฏิเสธเลยว่าเออเราเราไม่ต้องเงินเราไม่ต้องการเงินคือเงินก็ดี มีเงินแล้วก็ทำให้เราชีวิตเราก็สุขสบายขึ้นมีบ้านมีแอร์มีคนใช้มีรถขับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆค่ะ
แต่มีเงินมากเกินไปอ่ะก็อันตราย
ก็เหมือนขอทานลุงเอี่ยมเขาบอกพอขอทานได้มากเกินไปวันละแปดหมื่นตำรวจต้องไปเฝ้าขอทาน
ไป อืม ใช่มันก็ลำบากมันก็ถ้าถ้าเรามีเงินมากจนเกินไป
อืม
ออกจากบ้านไม่ได้ลูกเราเรียนหนังสือที่ไหนก็ต้องส่งตำรวจไปเฝ้า
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็เงินก็มีตัวอย่างเยอะๆที่เราเห็นนะ
ค่ะ
เออบางคนนี่ฆ่ากันตายเพราะสมบัติก็มีเพราะฉะนั้นเงินมากไปมัน
อืม มีมากก็ทุกข์เหมือนกันค่ะ
มันก็เป็นทุกข์ ก็เหมือนอำนาจไม่มีอำนาจเราก็สั่งงานไม่ได้มีอำนาจมากเกินไปบางทีก็ลืมตัวคำชมดีไหมก็ดีชมมากไปก็ลอยเพราะชีวิตจริงๆเราก็พอดีพอดี
ค่ะ ค่ะ อืมทุกอย่างก็เดี๋ยวด้วยความพอดี ค่ะ
เอ๊ะแล้วมันมีช่วงล้มบ้างไหม
โอ้ยล้มหลายรอบ
แล้วลุกได้ยังไงวิธีลุก
อันนี้อันนี้ก็เคยเคยจริงๆแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่อย่างที่บอกว่า ไม่เสียดายความทุกข์นะครับแล้วไม่อยู่กับ กับสิ่งที่มันมันมันไม่ไม่พายเรือในอ่างอ่ะในหลักการเคยจริงแล้วล้มล้มก็ต้อง คือผมว่าล้มแล้วต้องลุกอ่ะ คือทุกคนเนี่ยเริ่มต้นใหม่เลยมีอย่างเดียวก็คือหัวใจต้องห้าม หัวใจไม่ยอมแพ้สักอย่างอ่ะ
อืม
นี่ต้อง
มันก็ต้องไปได้อ่ะเพียงแต่ว่า
คิดคำนี้ไว้เลยหัวใจไม่ยอมแพ้นะ
แต่บางคนก็โดน
ชอบประโยควลีที่บอกว่าทุกครั้งที่เจอกับปัญหาเนี่ยเราจะมีประสบการณ์มากขึ้น
การที่เราเจอปัญหาทุกๆครั้งเราก็เรียนรู้
เรียนรู้ค่ะ
นะ เป็นการเรียนรู้ใหม่ทุกๆครั้งที่เจอปัญหา
ค่ะ
เรียกว่าปัญหาไม่ทำให้เรากลุ้ม
ค่ะ
เรียนรู้ฮะ
ปัญหาเราทำให้เราแก้
เราแก้ปัญหาได้ครั้งต่อไปเราจะอยู่มันยังไงถ้าเราคิดในมุมกลับก็คือวันนี้ประเทศไทยน้ำท่วมมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ครั้งต่อไปเนี่ยน้ำท่วมเราเสียหายน้อยกว่าเดิม
ใช่
อืม
ถ้าวันนี้ไม่ท่วมอีกสิบปีระบบเศรษฐกิจมันใหญ่กว่าเดิม
รู้จักรู้ เออ
ท่วมอีกทีหนึ่งอาจจะไม่มีทางแก้ตัวได้ละ
ค่ะค่ะ
รู้จักกระจายความเสี่ยงแล้วตอนนี้
เอาแน่นอนตอนนี้ทุกคนก็ต้องคิดนะครับว่า
อา <chuckles>
เราจะอยู่กับมันยังไงกับธรรมชาติ
ต้องป้องกันความเสี่ยงนะคะ ทีนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึง ธุรกิจที่ทำให้คุณตันได้มีชื่อเสียงร่ำรวยอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็ภาพคนยังจดจำได้ว่าโออิชินะคะ ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยการตัดสินใจขายโออิชิไปตอนคิดยังไงคะ
ครับผมผมไม่ได้ยึดติดอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ยึดติดกับเงินกับคำว่าเจ้าของอันนี้สำคัญมากบางคนเนี่ยเออเราเราเห็นธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยบางคนรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของ
ค่ะ อืม
ทีนี้ธุรกิจของผมทำตั้งแต่ เริ่มต้นถึงวันนี้
จะขาดทุนก็ยอมรักษาไว้
ก็เคยผมทำธุรกิจเนี่ยด้วยระบบหุ้นส่วนผมไม่เคยเป็นเจ้าของเพียงผู้เดียวอยู่แล้วเป็นหุ้นส่วนตอนที่ผมทำโออิชิตอนนั้นเคยเติบโตเร็วเกินไปก็เจอปัญหาหลายอย่างเข้ามาแบบพร้อมๆกันเลย
อืม
ต้องบอกเลยว่าเจอตั้งแต่โกดเครือเจอตั้งแต่ หลาย หลายอย่างพร้อมๆกันที่แบบแรงๆเลยจนมีผู้ใหญ่แนะนำผมว่า เคยผมอะเติบโตเร็วไปแล้วก็
อืม
หุ้นส่วนผมกลุ่มนี้มันเล็กเกินไปสำหรับที่จะไปทำธุรกิจระดับประเทศ
อืม
อย่าให้เราแบ่ง
อืม
บริษัทให้คนอื่นเข้ามาถือหุ้นด้วย
อืม
อืม
จริงๆตอนนั้นหลายหลายรายนะครับสุดท้ายเราก็ตัดสินใจขายหุ้นไปบางส่วนแต่บังเอิญคนที่ซื้อหุ้นเนี่ยเขาอยากได้เป็นเจ้าของเพียงผู้เดียวพอดีเราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เขาก็
ค่ะ
ซื้อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ต้อง ยกให้เขาไปนะครับแต่ว่าอย่างน้อยผมว่ารับสาสัญญาที่ให้ตอนขายก็เคยต้องทำงานให้เขาอีกสามปีผมก็ทำให้ห้าปีแล้ว
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ก็ลาออกมา
อืมไอ้ตรงที่บอกว่า ถ้าเราลงลึกกว้างแล้วเนี่ย เราไม่ต้องลงมือทำ เอง แล้วมันหมายความหมายว่าไงเมื่อลงก็ไปลึกแล้วไม่ต้องทำเองเนี่ย
ก็ก็ผมทำร้านอาหารมาสามสิบปีแล้ว
อืม
ผมยังไม่เคยทอดไข่แม้แต่ใบหนึ่ง
อืม ยืนดูคุมเขา
อืม ดู ดูเหมือนขัดกันนะคะมันบอกทำร้านอาหารนี่ต้อง
ไม่เคยผมผมเข้าใจเฉยๆครับ
ต้องทำอาหาร
เอาคนที่ทำ
มันต้อง
เองได้
ร้านอาหารโอเค
ค่ะ
เราต้องบอกก่อนนะครับ แมวจับหนูได้สีอะไรก็เคยแมวแบบไหนก็ได้ไม่มีถูกกับผิดนะครับบางคนทำอาหารเก่งแล้วก็เปิดร้านอาหาร
ค่ะ
ผมเปิดร้านอาหารมาสามสิบปียังไม่เคยทอดไข่
อืมอืม
ไม่เคยหุงข้าว จริงครับผมมีร้านถ่ายรูปมายี่สิบปีแล้วครับยี่สิบร้านนะผมมีร้านถ่ายรูปเยอะที่สุดของประเทศไทย
อืม
ค่ะ
อืม
ผมถ่ายรูปไม่เป็นนะครับ
โอ้
<chuckles> เรียกว่านักบริหารบริหารอย่างเดียวแต่ไม่ต้องลงมือปฏิบัติ
แต่ตอนนี้ต้องถามว่าเอาอย่างนี้
เออ
ถ้าทำทำกับข้าวอ่ะผมทำไม่เป็นใช่ไหมสมมติว่าการทำลูกชิ้นกุ้งแล้วลูกชิ้นกุ้งไม่อร่อยมาถามบอกว่าทำไมถึงไม่อร่อยผมตอบได้
ค่ะ อืม
อ่ะเคยเคยว่าผมรู้จริง
ค่ะ
รู้ลึกแต่คำว่ารู้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องต้องลงไปทอด
ต้องไปทำเอง
แต่ว่าผมรู้จริงๆว่าทำไมมันถึงจะไม่
ค่ะ
มันอร่อยไม่อร่อย
อร่อยเพราะอร่อย
อืมเรียกว่านักบริหารแล้วเรารู้จักใช้คน
อืม
อ่ะแต่แต่แต่เราก็ใช้คนอ่ะแต่เราไม่ใช่รู้ผิวๆนะครับไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไม่ต้องทำก็เคยรู้ทฤษฎีแต่ปฏิบัติคือผมปฏิบัติโดยไม่ได้ลงมือทำเฉยๆแต่ว่าผมรู้นะ
คนเก่งๆ คนที่ทำเป็นก็มาทำ ค่ะ อา
มันคืออะไรเอาไง
ค่ะ
จริงๆเคล็ดลับของธุรกิจและเคล็ดลับของของความสำเร็จทุกๆอย่างมันมันมีอยู่นิดเดียวอะนะสุดๆแล้วมันก็คือสิ่งที่ใช้ตามองไม่เห็น สิ่งนั้นก็เคยสิ่งที่คุณต้องใช้เวลากับมัน
อืม
ใช้เวลาไม่ได้แปลว่าลงมือทำลงมือทำก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ยืนดูเฝ้าสังเกตพิจารณา
อ่าเนี่ย หลวงพ่อพูดถูกแล้วครับถ้าเรายืนดูเฝ้าฟังเข้าใจถามเราเข้าใจจริงๆอ่ะไม่ได้เข้าใจผิวๆเรียนแบบก็เหมือนกับ
อืม
เพราะผมเปรียบเทียบว่าอ่าพูดถึงทำกับข้าวแล้วกันเราไปซื้อตำรามาเล่มหนึ่ง แล้วเราก็ซื้อกับข้าวเหมือนในตำราล่ะแล้วก็ทำวิธีเหมือนในตำราร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถามว่าอาหารที่เราทำออกมาอร่อยเท่ากับเจ้าของตำราเขียนให้ไหม
ต้องตลับไหม
มันไม่เหมือนเลยทั้งๆที่ซื้อมาเหมือนกันทำแบบเดียวกัน
อืม อืม
ค่ะ
ส่วนต่างนั้นเคยชั่วโมงบิน
อืม
อืม
จากชั่วโมงบินเคยทำบ่อยๆจนชำนาญ
พูดถึงเรื่องทำอาหารอร่อยเมื่อสองอาทิตย์ที่วัดนี้นะหลังจากน้ำท่วมเนี่ยมันมีพืชผัก
นี่แหละค่ะ
ฟักแฟงแตงต้ออะไรต่างๆมันออกเยอะเหลือเกิน
ค่ะ อืม
ก็ลองวันนั้นลองแกงดูสามหม้อใหญ่ๆนะ
ค่ะ
แล้วก็ให้คนตักชิมตักกินเอง จะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้ตักกินอิ่มแล้วหยอด แหมปรากฏว่าวันนั้นหมดเกลี้ยงเลย อาทิตย์ที่สองนี่คนมาวัดตึงเลย
ค่ะ
บอกติดใจแกงเลียง
จะมากินแกงเลียงอีก
แกงเลียง
<chuckles> คุณตันก็เรียกว่าพอมีแหละนะคะอย่าอย่าพูดว่ารวยใช่ไหมคะคุณตันคิดว่า
อ่าไม่ไม่ไม่เลยเทียบว่าคุณรวยยังเป็นคนจนอยู่นะฮะ
อ่ะพอมี อ่าพอพอมีอาจจะมีคำถามว่าแล้วเพียงพอหรือยัง
เงินที่มีอยู่เนี่ยมันสำหรับสำหรับครอบครัวหรือสำหรับความมั่นคงของชีวิตอะผมว่ามันเกินเกินมากแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้ของฟู่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีรถสปอร์ตไม่ได้มีเพนท์เฮาส์ไม่ได้มีเกาะไม่ได้มีเครื่องบินส่วนตัวงั้นผมไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่แต่ถามว่าต้องทำไหมต้องทำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ทำงานไม่ได้ชีวิตเราไม่ทำเมื่อเช้าเลย
อย่างน้อยก็เผื่อลูกน้องเผื่ออะไรเขาจะได้
อืม
อ่าใช่พูดเมื่อกี้หลวงพ่อพูดถูกแล้วฮะคือจะบอกเรามีวันนี้เขามาจากคนอื่นทำให้เราใช่ไหม
มีงานทำ อืม ใช่
ค่ะ
วันนี้บริษัทผมชัดเจนนะบริษัทอิชิตันเนี่ยผมถือหุ้นครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเคยพนักงานและหุ้นส่วน
อืม
ค่ะ
อื่นๆที่หรือคนที่ทำประโยชน์ให้กับบริษัทมาถือหุ้น
อืม ค่ะ
เอ้นี่ขอถามจริงนะ ตอนนี้สิวที่หน้าก็ไม่มีแล้ว รู้สึกว่าหล่อกว่าเก่าแล้ว
<laughs>
แล้วตอนนี้มันแลแตกต่างจากวัยรุ่นไหมเคยคิดจะมีก๊กมีกิ๊กอะไรเพิ่มอะไรไหม
อ๋อ
เพราะมันหล่อแล้วนี่
เคย
ตอนนั้นน้อยใจสิวอะ
เคยเคยเวลามันมันผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คงก็ไม่ได้สนใจถ้าคนที่สนใจผมตอนนี้คงสนใจเงินผมมากกว่าแล้วใช่ไหมมันไม่ได้สนใจผมจริงๆฮะ
ไม่ อย่างนี้ไหวทันไหวทัน
ค่ะคุณตันเองพูดถึงว่านะคะการทำธุรกิจเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำตัวแบบอู้ฟู่อะไรเนี่ยนะคะไม่ได้ใช้อะไรของแพงๆอะไรมากแต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีคำถามว่า นักธุรกิจเนี่ยก็ต้องมีการทำอะไรที่เผื่อแผ่สังคมนะคะอย่างคุณตันเองก็เห็นว่ามีมูลนิธิใช่ไหมคะตรงนี้มีความคิดยังไงแล้วได้ทำอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ
นี่ทำอะไรคืนกำไรสู่สังคมแข่งกับบิลเกตไหม
มันไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะแต่ต้องต้องบอกเลยว่าอย่างน้อยบิลเกตเลยวอร์เรน บัฟเฟอร์เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ใช่
ที่ผมเดินตามรอยอันนี้พูดแบบ
โอ้
อืม
สารภาพตรงๆเลย
โอ้โอ้โอ้
แสดงว่าเป็นไอดอลเลย
เออ เอาเอาอย่างนี้ครับถ้าไปเทียบเมื่อสิบปีก่อนแล้วกันปีสี่สิบผมยังเป็นหนี้ร้อยล้านอยู่
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นอย่าไปบอกเอาเงินผมไปทำเรื่องมูลที่ไปช่วยเหลือคนอื่นเลยนะ
บุญไม่เอา อืม
บอกตรงๆในชีวิตเนี่ยเคยให้แต่ลูกน้องเขาเคยลูกน้องเคยคนที่ทำงานให้เรา
ใช่แล้วใช่
ค่ะ
สำหรับให้คนอื่นแทบจะน้อยมากวันนี้อย่างที่บอกเงินอ่ะ มีมากกว่านั้นไม่ได้ใช้แล้วแล้วผมก็บอกเลยว่าเงินเหมือนขนมปังอ่ะคุณพ่อชิ้นแรกกินให้อิ่มชิ้นที่สองกินแล้วก็เออรู้สึกอร่อย
อืม
ชิ้นที่สามมันคือยาพิษอ่ะ
อืม
งั้นในมุมมองผมผมว่าการทำแต่ว่าผมไม่กล้าบอกว่าผมจะไปทำประโยชน์ให้สังคม
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นหนี้ สังคมเป็นหนี้ลูกน้องเป็นหนี้ธรรมชาติ
อืม ค่ะ
เคยการทำธุรกิจของเราตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเพื่อ ฐานะของตัวเองทำเพื่อบริษัททำเพื่อกำไรเนี่ยเราใช้ธรรมชาติไปเยอะเลย
ค่ะ
นะเราได้ประโยชน์จากสังคมคุณให้โอกาสแต่วันนี้เป็นการใช้คืนใช้หนี้คืนเฉยๆ
อืม
ค่ะ
แม้มูลนิธิอย่างที่เมื่อกี้บอกมูลนิธิผมถือบริษัทผมถือหุ้นครึ่งเดียวครึ่งหนึ่งของผมเนี่ยก็มอบให้กับ กำไรมอบให้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับมูลนิธิ
แม่
อืม
พอพูดตรงนี้นึกถึงกี้เนี่ย ดูข่าวคุณ ณรงค์พิเดช รัฐอธิบดีอุทยานแห่งชาติเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปรักษาต้นน้ำเอาไว้ป่าเอาไว้เนี่ย แต่คนมาผลิตน้ำประปาขายเนี่ยการประปาเนี่ยไม่เคยเอาเงินไปช่วยเขาเลย
<chuckles>
ต่อไปนี้เนี่ยน่าจะมีการเสียภาษีพวกปลายน้ำต้องไปให้กับพวกต้นน้ำ
ไปดูแลต้นน้ำอืม ค่ะ
อู้คิดดีมากไอ้เราทำบุญไปยังไงเคยมันแวบในใจไหม กลัวว่าเดี๋ยวจะกลับจนเหมือนเดิมแต่เรามารีบ
เอาไม่ไม่ฮะเคยเคยเออก็ก็เออหลวงพ่อถามดีว่าบางทีก็ว่าทำไมผมถึงมอบ
ช่วยเขา
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมถือหุ้นให้กับมูลนิธิไม่ทำไมไม่มอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เคยพอเราผ่านผ่านน้ำผ่านหลอน
ร้อนมานาน
มานานละนะครับเราพอรู้ว่าชีวิตคนมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน
อืม
เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้เผื่อวันหนึ่งเกิดผิดพลาดเรายังมีเหลือไม่ใช่เรา
ใช่ใช่
การยกให้มูลนิธิไปขอคืนไม่ได้นะครับ
อืม
ใช่ใช่
ค่ะ
งั้นเคยวันหนึ่งผมไม่อยากจะมาออกทีวีว่าเออมา
ต้องมี กันความเสี่ยงของเราไว้ด้วย
เอออย่าทำ
มา
อย่าทำบุญให้เดือดร้อน
<chuckles>
เออไม่ทำบุญอย่าอย่าเดือดร้อนนะครับอย่าอย่ามาทั้งขั้นบอกว่าต้องมาออกทีวีมาซับน้ำตาช่วยอดีตนักธุรกิจนะเคยเคย
อย่าให้เดือดร้อน อืม
อืม
เผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อย่าอย่าช่วยตนตัวเองเดือดร้อน
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำแล้วถ้ามีความทุกข์อย่าไปทำ
ใช่
ทำแล้วต้องต้องต้องเต็มใจและมีความสุขและอย่าทำจริงๆเท่านั้น
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็ที่ท่านพุทธทาสบอกต้องพึ่งตนเองให้ได้ก่อน
ครับอย่าทำเกินตัว
ถึงจะไป
ใช่
เอ่อเคยเคยทำธุรกิจก็อย่าเกินตัวนะทำความดีก็อย่าทำเกินตัวด้วยเอาแบบพอดีพอดีนะครับ
ช่วยเหลือ ผู้อื่น
มีท่านท่านอาจารย์พุทธทาสเคยพูด
ค่ะ
แย่นักการเมืองที่เป็นนายกคนหนึ่ง แหวผมนะคิดถึงประชาชนจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ หลวงพ่อพุทธทาสบอกถ้ากินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วจะเอาแรงที่ไหนไปช่วยเขา
อ๋อ <chuckles>
ก็กินให้ได้นอนให้หลับก่อนแล้วตื่นมาจะได้สดชื่นไปช่วยเขา
ค่ะ อืม ค่ะ แหมกำลังคุยกันสนุกเลยนะคะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าเวลาในสัปดาห์นี้นะคะ ที่เราจะคุยกับคุณตันเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าชีวิตเรื่องราวของคุณตันยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัว และเรื่องของครอบครัวสัปดาห์หน้ามาติดตามกันนะคะ นะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่าคุณตันเนี่ยทำงานมากเลย ให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบ